สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ หกจุดสิบเอ็ด นะครับ ข้อใดต่อไปนี้นะครับไม่ถูกต้องอ่ะสำหรับคนที่ยังไม่คล่องเรื่องอ่าเรื่องมุมและก็เส้นขนานนะครับ ก็พี่จะพยายามอธิบายให้ได้ครบทุกช้อยนะครับ ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะครับอ่ะเขาบอกว่ามุมที่หนึ่งนะครับ เท่ากับมุมที่ห้าจริงไหมครับ ดูนะครับ โจทย์ถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะครับ อ่าแสดงว่าทุกทั้งหมดมันถูกหมดเลยนะครับ แต่มีอยู่ข้อหนึ่งไม่ถูกนะครับ เขาบอกมุมที่หนึ่งอ่าดูสีน้ำเงินนะครับ ช้อยข้อหนึ่งนะครับ มุมที่หนึ่งนะครับ กับมุมที่ห้าเข้ากันนะครับ จริงไหมครับ จริงครับ มันเป็นมุมอะไรกันครับ มันเป็นมุมที่อยู่บนอะไรเดียวกันครับ มันเป็นมุมที่อยู่บนเส้นเดียวกันเองนะครับ อ่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทำไมมันถึงเท่ากัน เพราะเส้นนี้ขนานกันนะครับ เส้นนี้ก็ขนานกัน แล้วก็มีเส้นหนึ่งลากตัดผ่านนะครับ อ่า มุมที่อยู่ด้านนี้นะครับ กับมุมที่อยู่ด้านนี้นะครับ มันจึงทำไมกันครับ มันจึงเท่ากันนะครับ ข้อนี้จึงถูกนะ ข้อนี้ถูกถามว่ากาไหมไม่กาครับ เขาก็ถามว่าข้อใดผิดนั่นเองนะครับ อ่าดูต่อไปครับ ช้อยข้อสองครับ ขอเป็นสีแดง มุมที่สองกับมุมที่แปดครับ เดี๋ยวพี่ลบออกก่อนนะครับ เรารู้แล้วว่ามันเส้นขนานกันนะครับ ต่อไปครับ อันที่สองกับอันไอ้มุมที่สองกับมุมที่แปดครับ มุมที่สองคือมุมนี้นั่นเองนะครับ กับมุมที่แปดครับ คือมุมนี้นะครับ บวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับ ถูกไหมครับ ถูกครับ เพราะอะไรครับ อ้าว เรารู้แค่ว่ามุมภายในนะครับ ผลรวมใช่ไหมครับ ผลรวมของอะไรครับ มุมภายใน รวมกันได้เท่าไหร่ครับ รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองนะครับ ผลรวมของมุมภายในรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา แต่เมื่อกี้แต่เรารู้แล้วว่ามุมสองนะครับ มันเท่ากับมุมอะไรครับ สองมันเท่ากับหกนั่นเองนะครับ แล้วมุมแปดมันเท่ากับมุมอะไรครับ มุมแปดมันเท่ากับมุมสี่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นพูดเป็นในๆว่ามุมสองบวกมุมแปดหรือพูดเป็นในๆว่ามุมสองนะครับ บวกมุมแปดนะครับ มุมตัวเนี้ยมุมสองบวกมุมด้วยมุมแปดหรือมุมอะไรครับ มุมหกบวกด้วยมุมสี่นะครับ มันจะต้องบวกกันได้เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองนะครับอ่าแสดงว่าหกกับสี่รวมกันก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับเพราะว่าหกกับสี่มันเป็นอะไรกันครับมันเป็นมุมภายในกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพูดเป็นไกลๆว่าสองบวกแปดมันก็จึงได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาจริงไหมครับจริงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเป็น ช้อยข้อนี้นะครับถูกอ่าช้อยข้ออ่าช้อยข้อนี้นะครับเป็นคำตอบ อ่ามันถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงตัดทิ้งนะครับอ่าเราไม่การนะครับเพราะเขาถามข้อใดไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับ โอเคครับต่อไปครับ ช้อยข้อสามนะครับ สักครู่นะครับน้อง อ่ะมาต่อนะครับอ่าช้อยข้อที่สามนะครับมุมสองเท่ากับมุมเจ็ดครับ มุมที่สองนะครับ เท่ากับมุมที่เจ็ดครับ มุมสองเท่ากับมุมเจ็ดจริงไหมครับ อ่า <coughs> ข้อนี้นะครับ ตอบ ใช่ครับเท่าครับเท่ากันยังไงครับอ่าดูนะครับมุมสองนะครับ มันเท่ากับมุมที่เท่าไหร่ครับ มุมสองมันเท่ากับมุมที่สามนั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับมุมสองนะครับเท่ากับมุมที่สามนั่นเองนะครับ อ่ะทำไมมุมสองเท่ากับมุมที่สามครับมุมที่สองกับมุมที่สามเท่ากันนะครับเพราะมันเป็น มุมตรงข้ามกันครับ อ่ามุมตรงข้ามกันนะครับยกตัวอย่างเช่นนี้นะครับ ถ้ามีหนึ่งเส้นตัดผ่านนะครับ เส้นตัดกันนะครับมุมตรงข้ามก็คือมุมที่หนึ่งมันจะเท่ากับ มุมมุมที่หนึ่งมันจะเท่ากับมุมที่สองนั่นเองนะครับอ่าหนึ่งเท่ากับสองนะครับและมุมที่สามเท่ากับมุมที่สี่นั่นเองนะครับ นะครับอันเนี้ยเรียกว่ามุมตรงข้ามกันนะครับอ่ามุมตรงข้ามกันเท่ากันนะครับเสร็จแล้ว ทีนี้สองเท่ากับสามแล้วยังไงต่อครับ อ่าแล้วทีนี้ สาม มุมสามกับมุมเจ็ดเท่ากันไหมครับอ่าเท่ากันนะครับเพราะว่าเส้นนี้มันขนานกันนะครับ ถูกไหมครับแล้วก็มีหนึ่งเส้นลากตัดผ่านนะครับมุมที่อยู่บนไอ้นี่แกนเดียวกันนะครับมันจะเท่ากันนั่นเองนะครับอ่ามุมเพราะฉะนั้นนะครับมุมที่สามกับมุมที่เจ็ด นะครับ มุมที่สามกับมุมที่เจ็ดนะครับ มุมที่สามกับมุมที่เจ็ดนะครับมันจึงมีขนาดเท่ากันนั่นเองนะครับ มันจึงทำให้อะไรครับมันจึงทำให้มุมที่สองนะครับ กับมุมที่เจ็ดนะครับ เท่ากันโดยปริยายนะครับ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น choice ข้อสามจึงไม่ใช่คำตอบนะครับอ่ะหามาสาม choice แล้วนะครับ ไม่ใช่เลยถูกหมดเลยแสดงว่าตอบ choice ข้อสี่เลยครับ ผิดครับ อ่ะ choice ข้อสี่ผิดนะครับ ผิดยังไงครับ มุมที่สามนะครับ เขาบอกมุมที่สามนะครับ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาลบมุมที่สองครับ ดูก่อนนะครับ มุมที่สามอันไหนอ่าอันนี้มุมที่สามนะครับ มุมที่สามนะครับ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาลบลบสองนะครับ ลบด้วยมุมที่สองนะครับ จริงไหมครับ ข้อนี้นะครับไม่จริงครับ เพราะอะไรครับ นี่ไงเมื่อกี้เราหาแล้วว่ามุมที่สามกับมุมที่สองมันทำไมกัน มุมที่สามกับมุมที่สองมันเท่ากันนั่นเองนะครับ อ่า แล้วทำไมมันถึงไม่ มันถึงผิดล่ะครับ เพราะว่ามันเท่ากันนะครับ อ่า ถ้ามันจะต้องเป็น ถ้ามันจะต้องเป็นหนึ่งมุมที่สามเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ลบมุมจุดๆๆนะครับ มันจะต้องเป็นมุมที่อยู่ภายในเดียวกันนั่นเองนะครับ อ่า นะครับ มันจะถึงจะถูกนะครับ เพราะฉะนั้นมุมที่สามมันจะต้องเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาลบด้วยมุมที่ห้าถึงจะถูกนะครับ ไม่ใช่ลบมุมที่สองนะครับ เพราะมุมที่สองมันมีขนาดเท่ากับมุมที่สามนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น มันลบกันยังไงก็ไม่ได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาหรอกครับ อย่างเช่นนะครับ สมมุติมุมที่สาม สมมุตินะครับหกสิบองศา มุมที่สองมันจึงเท่าไหร่ครับ มันจึงเท่ากับหกสิบองศานั่นเองครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ลบหกสิบนะครับ มุมที่สามเท่ากับหกสิบองศานะครับ มันจึงไม่ มันจึงไม่สามารถหาคำตอบได้นั่นเองใช่ไหมครับหกสิบมันจะได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบลบหกสิบจริงไหมครับ ไม่จริงนั่นเองนะครับ อ่า เห็นไหมครับ แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเกิดว่าเขาบอกมุมที่อะไรครับ มุมที่สามเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบลบห้านั่นเองนะครับ มุมนี้นะครับมันบวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ มุมสามนะครับบวกกับมุมห้านะครับ มันได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เพราะฉะนั้นนะครับ มุมที่ห้า อ่า มุมที่สามนะครับ มันจึงเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ลบมุมที่ ห้านั่นเองนะครับ อ่า ถึงจะถูกนั่นเองนะครับ อ่า เห็นไหมครับ โอเคนะครับ สรุปตอบช้อยข้อสี่ครับ เป็นคำตอบ